มาสูงค่ะพี่น้องปัญญาหลายทุกการดังของรายการเสียงไฟลอยจำยายประกำสองเที่ยงตำหนึ่ง เมื่อได้ขายามสิบสองโมงสามสิบนาทีที่เวงจอกเม ซึ่งมันเอาเฮอมินเสไดเข้ามาปล่อยหมากหนักปันจุ้มซึกจะในเขาสาบเวงสิงหมากเปียกยามไว้ อยู่ดีเสียไปในถามด้วยพี่น้องเฮาคาอันก้องกายไล่ดีเวงจกเมหลายหลายก็ลาดว่าเป็นลองติ หมักเตือยาเฮือนเผย เตือยาก็ไหล จะได้เข้าตายก็หือ ไปได้ผู้จอง เวกา เมื่อไหน ซึกมัน เอาฮือหมินเสลมา ตอนบันจุ่มหมายพงเขาเที่ยง นางฮือเดตึก จอกเม เมืองกุดสินดังว่าเมืองมิดหลายหลายที่ ตึกยองไม่ใจ กูดังหลัง ญาต่อย ไล่ตึกเพียงการซึกเจอในหมองมานเขา ลิงนำไม่ หน้าซึกก็หน้าซึกเวกาตั้งหลังก็เอาฮือหมินเสมาลึง เทรอีได้ ตีเลยว่ากวางปูกวางปลา แกมไม่ ยอกเม อามีนาซึกลง อามีปังตึกลงเว้ยฮือหมินได้เอาหมากเสดมายัง ปีน้องหูปันแหงทั้งหลาย ตายอันว่านั่นแต่ไปเลยหู้จอม ก็ไหนอยู่ดีเสียงไปก็ ไล่หูข่าว เสดมาสลางในพี่น้องเขาว่า ยอกเมก็อำนิมเศร้าหน้า ยอกเมจึงได้เฮาคาก็หมากตึก ตกใส่หมากลงเยอะๆเหมือนกัน ก็ไม่ เตมาท่าสางในคนเมืองใต้ว่า จุหมายพงเขาแน่ว่าได้เป็นนาซึกมาเป็นนาเวียงตีบางที่เป้งที่เขาทิ้งเลย อ่านเมืองไทยว่าตกเป็นเป้าหมาย เป็นเยื่องหมายสายมากองจ้องอย่างมากองเล็กเขียงหมอกม่านเขา เจรเขาตีอุปลีห้า อามนั้นก็ ตั้งอุบตั้งตึกข้า ใครเป็นน้ำหูน้ำตาห้า น้ำหูน้ำตานั่นได้เป็นคนเมืองกะ เต็มถอยขึ้นนี่ จือใน มากว้างร้องเลี้ยงบ้านยามเดี๋ยวในสเตทจึงได้หกหมื่นสายหาปากลอกลักปั่นม้วนนั่น หมากในตกใส่ดีเทียนอีเขาไป ว่าก็ยื้อมัน โคเขียวก็ยื้อมัน โกก้างก็ยื้อมัน ขางในเมืองใต้ก็ไปยื้อมัน ปอมาด้วย อาร์ ซี เอ พี พี หนึ่งแคนหลู่เอาไว้ไกลๆ กับไหนได้มากล้องต้องเหลียมากล้องเล็กแข็งมองมันเขาได้พุกใส่ดีจุ่มซึกเขียนอีเขาจุ่มเดียว พอได้มวยอันตั้ง พอได้สิ่งก่อน อันไหนดีปักตาสิได้เปิดด้วยไว้ ปีนอกอะไร ได้เงาลายมันเป็นได้ไหม ปอข้ามาด้วย เมื่อ จอมสุริยศศึก ตึกมันในเมืองใต้ปจานปอดกลาง หนึ่งเหงกระบัก เก้าสิบหกเก้าสิบเจ็ด เปิดห้องว่ายอดศึกเมืองฮาม มันเจ้าก็อยู่ที่ไรก็มันก็จ้อมแหบที่นั่น กว่าอยู่ที่ไรก็ไพ่ไม่วานที่นั่น อะไรจื่อยอดศึกเมืองฮาม ไหลมาที่นั่น กว่าหาว่า ส่งโดเตียนอุบว่า ว่าก็ลาว่าเข้าน้ำเย็นรู้ อุบโคเขียว โคเขียวก็ว่าเข้าน้ำเย็นนะ อุบโกก้าง เงาลายห้องปันรู้แต่ได้ตึก อุบเมืองลา ห้าได้เป็นนาลินคึกต้อนเนี่ย กว่าอุบเพอก็เปิ้นอ่ำยื้อมานสีจุ่ม มาแล้วเฮียงหลงลายปากลายหิงเสียแลลึบลำลวยแต่ได้เพียวมวยแบบ ยอดซึกเมืองห้ามเนี่ยอันมัน แด่คนเมืองต่างกัน กุ้ยกะเจ้าเปานั่น ขัดใจเจนโตต่อสู้ติ๊กโตเสด็จลอดออกมาเลยในสายมากองซึกมันเขาย่ามนั่นย้อนหา ตึกอยู่ห่างกวยในเพียนลินแน่ เลอสีนั่นคำพ้องเป็นปิลุจิตคำพ้องเป็นซึกคนเมืองคำพ้องเป็น ซึกเปิดขึ้น มีพระตึก ยอดซึกตึกอยู่ห่างกวยเนี่ยกูบอกโห กวยกาวันเมื่อไหร่ ใจยอดซึกก็ จำหนัง เงาลายปันมาเลย เอ็น ซี อำตึกมันโคเขียวอำตึกมันว่าอำตึกมัน โกก้างก็คือตึกเอาขางในเมืองใต้ก็อำตึก อองคำทีเขาก็อำตึก เออ ซึ่งเขียนอีเขาว่าหับเอาก็เลี้ยวคาอะไรเพราะไหน มากองต้องเลี้ยงมากองเรียกแข็งปีหมองมันเขานั่นก็เอาหน้าโอเคต่ำตึงเสียหับเอาหับเอาเลย จางว่าคืออะไร เอออันนี้นะ ปานสิบปานเนี่ยการที่พร้อมกัน พอเขาติ๊กเมื่อนอนวัน พอเมื่อนอนวันเดียวก็ได้ลุกตึก ซึกสู่ล้อมจะซึกเขา เฮ็ดไหนเนี่ยปานสิบปาน ปีน้องกันไป เงาลายมันเนี่ยอ่ำ เรียกลาย เปลี่ยนมาเลยลองพ่อมโฮมในเนี่ยย้อนหา ย้อนเบื่อหมาหน้าของเจ้าคือจื้อสู่เฮาฮากูจุง สังวนว่าได้เป็นเจ้าของแผ่นดินเอ กำพาก็มักบรรลาชาติสเตทจึงได้ อ่อนเฮ็ดอ่อนสร้างเสด็จปกตังเมืองละแล้วก้อนขอ อยู่เตียนี่ปฏิการเมืองห้าตรงวงกวนพระมินำกัดก็จอยกันเฮ็ดนี่สังวนจะได้จะได้คงมันตึกมานบ่ไหนได้ อ่องอ่ะ กุยกากาปวนมาเลยมือเหลียวได้ น้ำพิษอ่องได้มี สมขอนอ่องห้าจะได้มี อันอ่องมันกะอ่องเสียอ่องจะได้มี เอาเมืองใต้อ่อง พี่น้องหันอยู่ฮะ มัวว่าอ่องเหมือนพักเหมือนน้ำพิษอ่องจะได้ได้เมียน ปอดกลางในปอดห่องก้นมึงหย่องได้ได้หันน่ะ เออมันมีที่ไหน ปีน้องผู้ปันแห้งทั้งหลาย ไตเฮาเฮาไตนี่ แลกูเจ้าคือเจ้ายิบกองกลางทั้งหลาย คมมือกระเสโตสู้ก็ในได้ อ่ำปีมันดีกว่าทั้งหลาย ว่าอยู่ในเมืองใด อยู่ดังปางช้างก็อยู่กันเลย กวนเมืองเหลียวกันเนี่ยจ้าเป็นสัก โกก้างอยู่เวียงเล่าไก่ก็อยู่เวียงเล่าไก่ เทียนอีเขาอยู่น้ำสันว่านตรงก็อยู่เลย สืบเสียนั่นมีรัฐบาลกลางอาจุยากลางเสเฮสาหาปอง กูเจ้าคือหัวหมาเป็นกันลองสุเลยสุนเป็นกัน เฮ็ดไหนแต่ได้เป็นการในเมืองใด เฮาก็อยู่ยำว่า ป้อเจียงอีกวยย่อ มันได้ยกขึ้นโกก้างป้อโกก้างกวยย่อเนี่ยมันได้ตบขึ้นว่า เงาลายอันสุขสัก ป้อของจื้อในเนี่ยมันตื้นมักมันมาย้อนซึกว่าขายกองกลางมามือจื้อยามปันเด้เขาจังมีเอ็นมีเฮียงตำเตียงตึกดอจุยาบ่เลยกวนปังกว่าหนีจากเมืองขี่ มันอำลาดออกซบมันสีดาก็มีไว้ในใจในอกมันน่ะวันมื้อไหน เตเปิดกวยกำจุม กำจุมให้ จุมกำกองในเมืองใต้ทั้งหลาย อะไรที่จ้าด้วย กูจุ่มจุ่มนั่นถูกลีไลอ่อนกันลุกขึ้นมาจอยเขียนอีตึก ข้อซึ่งมันออกมาในแผ่นดินแม่เมืองใต้ฮะ อำนั้นก็อ่อนกันกอดไก่เสได้ด้วย มันตกกันเขียนอีเขียนอีลึงปันมัน ตีตี้ ตีตี้ ตัวหมุนเขียงตัวเลียงอุ่น เผาตายก็เลี้ยงมาห้ามไปบ้านในเที่ยงก่อนเออจึงในนี่ปีดาซาคือเมืองสันลอยเงาลายเนี่ยเป็นที่ไหนกว่าลีไม่เจออยู่พอคำมาด้วยเนี่ยเมื่อปีสองพันสิบห้าเพราะว่าเสียนไปเมืองอำลืมเนี่ยมานเฮียนศึกเสเวียดเวียงเจ้าปังโยว่าเจ้าปังเตรียมตั้งเลยซอกตีนอยู่นะมันเจ้าก็คัดใจต่อสู้ติดโตเกียรติขี้กังเฮ็ดให้วันให้อยู่รอดอันนั้นก็มันตบเขาแก้มให้ว่านให้ก็หลูเนื้อหลูเลือดตั้งนำเลยทั้งหลายซึกมันก็กวยนำอันนี้โคไลก็ขึ้นมือจ้อยลอยก็มาจ้อยกูก้างก็มาจ้อยว่าก็มาจ้อยมันหลีอ้าไม่นะเมืองใต้เนี่ยป้อนตึกในตึกเผยตึกมันอะไรช่วยกันปีน้องเขาว่าปีสองพันสองสองพันห้าห้าโหปาลงของเสียวขึ้นถึงได้ยำมันย่อมหนีจากแดนดินซึกมาว่ามันตั้งในซอกดินด้วยเนี่ยตบกันอ่ะมีผามาจอยก็เป็นก็ตึกมาให้จุ่มนะเออเงาไล่เนี่ยเป็นจึงไหนอ่ะเนี่ยอีอาไม่สืบเจเสียนั่นมาอ่ำถึงมาเอาเฮียงลูกดังเมืองปั่นห้าล่างคือห้าตั้งเคียงตุงห้ามากูไผ่กูตาหมากลงปีเสือปีเสือเจ้าคุณโจใต้เหลียงเนี่ยญาดินถมลูกน้องก็เลยเอาเสียมขุดออกเฮียงล่ะของเสียวขึ้นจึงได้ดับสิ่งใดปองว่าเฮ็ดทำเฮ็ดตี้ตี้ตึกก็มเจอตาเป้ข้าวหึงเนี่ยตึกย่าในน้ำกัดตึกในการเมืองตึกในกำผาว่าในสิใต้ตึกมีกองอยู่นะขลาจริงนะอ่ำโฮมันคามโค้งไรก็มันสืบฮอเขาก็มันลืมสุดมาอ่ำเลยสิดับเลยถอยขึ้นหมดเลยหดหนหลังเออพี่น้องเขากับไหนเป็นตอนสอนเผอมันเอาไว้โคเขียวก็ยามยาโคลายก็ยามยา ที เอ็น แอล เอ โกก้างลอยในเจ้าคือละเมืองใดก็ย่ามันทุกหังหังมันเนี่ยเฮายังควันเฮียงมาเสียเหียงมาปอกก็ติกมาด้วยปอกก็ด้วยมาติกปอตั้งสองฝ่ายห้ามกันห้ากอดไก่ด้วยเงาลายฮะเด้เอางำเย็นเอาลง เห็นไหมเมื่อจะยซึกตึกก็มีพม่าจอยเมื่อแล้วเทียนอีตึกก็หังกล้วยเนี่ยเพิ่นอ่อนกันด้วยอ่ะเกี่ยวอะไรเอ๊มันจะว่าด้วยป้อยสังรองกาลีเลยด้วยป้อยสังรองในเมืองไทยนะป้าลำปึงทิ้งยองทิ้งยองเนี่ยใจแสนไปตึกหลัดหลองปานตึกเงาลายมันเป็นอยู่ปีดอนอะไรเฮาเลยเป้ามันต่อยเทียนไอ้ติ๊กค่ะไอ้มองมาเนี่ยมันเอาหมากมาในเมืองขี่มันก็เลยที่รัสเซียเมืองเบลารุสเอาคือมินเสโตมาตั้งคือก็ตรงนั้นโกริยาของเกิ้งกลุ่มลิดเขาจอยกันเจนเอเป็นเจ้าคืออ่อนนะเมืองใดเขาหันหาเสโตสู้ตึกโตตึกต่อตายตึกต่อไล่เลยตึกซิมไรสิบสองสิบเเขาสูงกว่าก่อมเจนาเรียกอีสังย้อนใต้ย่ำยำเฮ็ดไรกำดีว่ามาเป็นคนลอยหายคนลอยก็เลยว่าเกิดในลอยลูกนะป้อมใครปันอยู่ในเวียงก็เป็นคนลอยก็ได้ป้อมใครปันมือมึงปันก็มือลายคาก็ได้เออเสียนไปเนี่ยมีที่ฮักที่จ้างอีสางเนี่ยอันนี้ก็มาเตรียมนึงนี่กันปีน้องเขาขังเงาไล่มีหนึ่งยามอยู่เลยลียอมมานะป้อเจียงอีลาดว่ามาจอยเฮาติกเลยเมืองใต้หลงป้ออะไรมาก็ปันกันอุปเปิงเออคมกันเฮ็ดหงกันสร้างเออย่อมมาหน้าหูใจเพียนสูงดีไหนในโคไล่ก็จางจอยโคเขียวก็จางจอยกูเจ้าคือจางจอยวันมาได้เขียงโอแม็กแม็กเขียงโอห้างมันสิได้โตสู่อยู่จังไหนมันโตต่างนะกองกลางต้นกูซื้อก็ลองกองอันขึ้นจันที่มาเพียวเนี่ยหาซ้ำบ้วนอยู่ฮาว่าโหปีโหเลือนมันหาได้อยู่ไรเออที่ไหนกุยตาว่นที่เสียนไม้มึงมาลาดเนี่ยแต่เจนจาเลยก็ว่นแต่เลยม่วนเมกาโอสุเจ้าเฮาข้าลืมลอกลายไปดึกแผนการซึกลองพ่อมเจื้อจัดในจึงได้อันไหนก็ปะตอนหนึ่งตีมาต่อใดแค่นี้พี่น้องเฮาข้าเมื่อในวันที่สองสิบสองโมงกลางวันสิบสองโมงสามสิบนาทีหมากยกปึ้งปังพันกว่าสิ่งวิ่งจอกมีเตื้อเฮือนไฟเตื้อก็ไหลจะในเขาตายไรก็ไม่หูจ้ะมาสุข